ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนในการเพิ่มยอด follow นะครับหรือยอดผู้ติดตามของ TikTok นั่นเองสำหรับคนที่มียอด follow น้อย ยอดผู้ติดตามน้อยก็สามารถเพิ่มนะครับตามผมก็ได้เลยนะครับส่วนวิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM-TS นะ ส่วนการเข้ามานะครับก็สามารถ search ไปว่า KMM-TS หรือจะคลิกเข้ามานะในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้เลยผมจะวางลิงก์ในข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บริการเข้ามาสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนั่นนี่ก็จะให้เราลงชื่อเข้าใช้นะคนที่มีสมาชิกเราสามารถกดลงชื่อเข้าใช้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลย ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆไปเลยก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กที่ใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยส่วนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลย บริการสมัครที่เรียบร้อยแล้วนะก็เอาชื่อผู้ใช้และก็รหัสผ่านการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยนะ ส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปก็กดลงชื่อใช้ใน Google ตรงนี้ไปเลยก็กดลงชื่อใช้ไปเลยนะฮะ การกดลงชื่อใช้มาแล้วนี่เป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อให้คุณผู้ชมคลิกหน้าคำซื้อใหม่ก่อนนะครับ ก็จะไปสั่งซื้อกันก่อนนะจะมีหลายฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยจะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นั่นเองก็จะมีหลายฟอร์มตรงนี้ก็จะมี Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะ ตรงนี้นะผมก็จะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นั่นเองก็เลือกที่ TikTok ตรงนี้เลย จากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะเป็นหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้กันเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นเลือกหมวดหมู่นะครับเพิ่มผู้ติดตามนะตัวนี้เลยนะเพิ่มผู้ติดตามตรงนี้ก็เลือกไปเลย แล้วจะมีบริการตรงนี้ให้เราเลือกใช้หลายบริการกันเลยนะก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกใช้นะครับบริการนะครับอันนี้เลยนะอันแรกสุดเลยนะก็เลือกไปเลยนะครับ แล้วจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านการเป็นคำอธิบายหรือไม่สำคัญของเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลย ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือเป็นลิงก์ของโปรไฟล์ TikTok มาเลยก็ไป copy ลิงก์มา copy ลิงก์มาเลยนะครับจากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้แล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่การที่เพิ่มตรงนี้ได้เลยผมการสัก100ก็ใส่100เข้าไปจากนั้นไปทำการคำนวณ ค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยสามารถกดสั่งซื้อไปเลย บริการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วทำมาคืนแบบนี้ก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถตรวจสอบประวัติการซื้อได้เมื่อเข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ นะก็จะมี ID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปส่วนตรงนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเลยว่ากำลังดำเนินการอยู่ที่นี่ตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เราอยู่ในกันระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการเนี่ยผมก็จะแนะนำดูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลย มือต่อมาจะเป็นการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยจะมีช่องทางสแกน QR Code โอนเงินแนบซิปแล้วก็ชิวเพย์นะชิวเพย์ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้หลายช่องทางกันเลยจะมีช่องทาง True Money Wallet ธนาคารต่างๆเขารวมด้วยรวมถึงตู้บุญเติมตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะต่อมาจะเป็น Apple Wallet นะครับคริปโตนะครับ คริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นั่นเองพวกบิตคอยน์นะครับอยู่ได้ก็สามารถใช้กันได้เลยนะส่วนวิธีการขั้นตอนการก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามกันไปได้เลย ส่วนทางขวามือตัวนี้จะเป็นปอการเติมเงินที่เติมเงินเข้ามาก็จะขึ้นมากับเราเห็นว่าเติมเงินไปเมื่อไหร่นี่เอง ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับ บริการนะจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการทั้งหมดที่คุณผู้ชมค้นหาไม่เจอจากตัวนี้ก็ได้เลยนะหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตัวนี้ก็ได้เลยจะมีสามารถเลื่อนได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้กันง่ายเลยก็แค่ copy ลิงก์นี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมที่ใช้งานเว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านคำแนะนำตัวนี้เพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลยต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android ก็ระบบ iOS เลย นะครับหรือ Play Store กับ App Store นะก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถที่เข้ามาติดต่อแอดมินกันเลยก็เข้าไปหน้าคำสั่งซื้อไปตัวนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตัวนี้ก็คลิกเข้าไปเลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้กันได้เลยจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางแอดไลน์ก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อติดต่อแอดมินกันได้เลย ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาดูตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มมาหรือยัง ตัวยอดผู้ติดตามเราอยู่ที่63ก็สามารถกด refresh หน้าจอครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์บริการให้เราเสร็จแล้วหรือยัง ตัวยอดผู้ติดตามของเราการเพิ่มให้กับเราไปที่เรียบร้อยแล้วก็เพิ่มมาเป็น164เลยนะก็จะเหลืออยู่ที่63เองนะก็เพิ่มมาเป็น164เป็นที่เรียบร้อยแล้วยอดอาจจะเกินไปบ้างนะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะเป็นการแถมของเว็บไซต์นั่นเอง ก็สำหรับผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับต้องการที่จะใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ก็ได้เลยนะจะได้ไม่ search หาให้ยุ่งยากส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ